เหี้ยนี่
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราช่อง Meekhao กุ๊กกับ <laughs> พบกับ Vanguard V-Standard ระหว่าง Dark อีเลกับนีโอสินะศึก rematch ระหว่างแข่งออนไลน์เมื่อวานใช่ไหมครับ
เหนียว ไปเลย โอ้
สอง
แล้วมีแปดแล้วมีลูกเต๋ายี่สิบหน้าทำไม
แปด
รอบนี้คุณดีๆหรือยังครับ คุณเบลอสินะเมื่อวาน
ผมตอนนี้ผมเล่นเป็นแล้ว
เบอร์จริง
เป็นสาม
ล็อกข้างหน้าเสร็จไม่ไม่ลุกด้วยนะไม่เอาเลยเลยไม่ลุกแวนไม่ลุกเรีย
ไม่เอาอะไรแล้วแบบหลุด
จบเทิร์นเลย
ด้วยก็พอ
หลุดหลุดอ่ะกูไม่เอาอะไรแล้วอะ
พอไม่ได้ลุกแวนแล้วไม่เอาอะไรเลย ไม่ลุกเรียมาตีด้วย
ไม่เอาไม่ไม่ลุกแล้ว ไม่ลุกแล้ว ยอมแพ้
เล่นพลาดคุคือพลาดรัวๆเวอร์
ไม่คิดว่ามีสิทธิ์รอดได้อยู่ ไม่คิดว่าจะเส้นสามเลยโดนเพราะวันดำไป
แล้วสองมือมีแต่หมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นห้าตาย
เออ
โดนอะไรวะคอนการ์ด
โดนท้ออาดัมขอสองหมื่นนะ
โดนเพราะวันดำไง
อ๋อ พอสองหมื่นนะ
เออ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาอาจารย์หลอกเข้าโซจนหนึ่งครับ
โอ้ย
ขอมือหน่อย
โอ้ย ภาคนี้โคตรแย่
เฮ้ยขอมือก่อน อ่า
โอ้ย
ผ่านเลยผ่านเลย
เติมโซฟีคุณไม่ชอบเหรอครับ
จั่วการ์ดไลท์จั่วหนึ่งควิกชิล
เฮ้ย
ได้โทเค็นหนึ่งใบถ้าถ้าใส่มันเกณฑ์หนึ่งจะได้เพิ่มอีกหนึ่งใบ
เข้าเลย
โอ้
นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เบรฟอ่ะ
ยแย่บอดเกิน
เฮีย
ตีแวน
เข้าเลยครับ ไม่เมเช็ค
หมื่น
โอ้ยเยลโลโบมาขนาดนี้คุณไม่สามเลนไปเลยเหรอ
ไม่กล้าฮิวเดกเกอร์พลัง
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยเป็นเป็นอยู่
เฮ้ย
คิดไปคิดไปแล้วคิดไปแล้วเพลงนี้
เป็นอยู่
คิดไปแล้ว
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 จั่ว
คิดไปแล้ว
แล้วผมชาร์จหนึ่งฮะ ให้ให้ผมชาร์จไหม
ที่ความคืออะไรวะ ลองดูดิ
โอเค ชาร์จเพิ่มอีกหนึ่ง
เพิ่ม แล้วก็เยลโลโบล
เยลโลโบ เยลโลโบ
ชาร์จ
ชาร์จสอง
ใช้อีกสอง
สาม
โอ้ย
โอ้ยไม่มี trigger
เยลโบชาร์จสองเหรอ
รีบรีบไป
เลย
ถ้าติด trigger จั่ว
ไม่ชาร์จสองเหรอ
ชาร์จ
ไม่รู้
เดี๋ยวเราบอกชาร์จสอง
ชาร์จสองว่ะ
อ๋อ
ใช่มันชาร์จสอง
ชาร์จสอง
อ๋อ
น่ากดชาร์จมันก่อน
ถ้าติดทิกเกอร์จั่ว
เดี๋ยวนะ
ผมรอคุณใช้ตัวด้านหลังนะ
อืมโอ้ควิกคิวด้วยเหรอ
ควิกชิล
อยากได้มือเกิน
ไอ้เหี้ย
ผมรอคุณตัวท้าตัวด้านหลังอยู่นะ
อ่ะแค่นี้แหละครับ
อุ้ยเขาไม่ชาร์จด้วย ไม่กัด
เดี๋ยว
เฮ้ยอ่ะ
เกรดสองเขามีอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ย
เอาตีแวนตีแวนก่อน
เอาเลย
ฮิวพลังครับ
โอ้ยเล่นเป็นจัด
โอ้ยเป็น
เฮ้ย
คนนี้
เกิน
อืม
ซาอูนใช่ป่ะตัวนี้
ใช่
โอ้ยอย่างนี้ถ้ามันของสนามเอาโทเค็นระเบิดเข้าไปเลยนี่หว่า
เออไม่ได้โซด้วย
ไม่ได้โซด้วย
เป็นเพลงนี้เป็นจัดเพลงนี้เป็นจัด
กินโทเค็น
นี่กิน
โอ้ย
วาดรวยโทเค็น
จัวหนึ่งได้บูท
บูสได้
เฮ้ย
อืม เอามือรัวๆแล้ว
การ์ดปี
ค่อยเดี๋ยวเทิร์นหน้าก็หาย
เออเถิดหน้าก็หายดีเลยครับ
อืม
พี่ครับ มึงลงไปก่อนเลยเดี๋ยวมึงต้องชาร์จโซตอนเกรดสามไอ้สัตว์
นี่เออตกทิ้งไม่หยุด
ยี่ห้ายี่สามสิบสิบ
สิบ
อ่าอันนี้เท่าไหร่นะ
ขอห้าพัน
ยี่สาม
อ๋อยี่สิบสามเลยเหรอ
แวน
โอ้ยเบรฟ
แวน
ยี่ห้า
เกิน
ยี่ห้า
มีโอกาสแล้วโอ้ย ไม่ตกอีกเลย
โอ้โหได้สองฮิว
รอ trigger ก็ได้มั้งครับ
ยี่ห้าดีกว่าดีไหมนี่มันก็ไปเดียวอยู่ดี
ยี่สิบห้ากาดได้ฮิวบวกหมื่น
เป็นสามห้าได้เดียวปะ
แล้วเดียวนะสามห้าสามสี่
โอ้ย ได้เดียวเองเหรอ
สามสี่อะ
ตอนนี้ยี่ห้ากลางยี่ห้า
โอ้โหขนาดฮิวยังได้เดียว
อ่ะได้เดียวแล้ว
ตรงนี้แหละ โอ้
โอ้โหได้เดียวคุณยังไม่มี
เฮ้ย
อันนี้ยี่สิบสามขอห้าพัน
ยี่สามพอกัน
ห้าพันนะโอ้ไม่กล้าคีพลังพอเทิร์นจัวไลโด
ผมพร้อมผมไม่มีหลุมให้คุณด้วย
เฮ้ย
เกียร์แวนบวกได้ปะตายดิ
นับโซ่อะสองสี่หกแปดโอ้ยโซมีแปด
แม่งถึงขอมืออีกฝ่ายสองใบอะ
นั่นน่ะดิ
โดยที่ไม่ต้องรอเขาเกียร์สามอะเออแล้วไม่ต้องรอเขาเกียร์สามด้วยอะ
โดยไม่ต้องจ่ายอะไรด้วย แล้วเอาสนามด้วยโอ้โห
ขอลงตัวนี้ก่อนแต่ด้าสามอะสภาพ
มีเขาไม่ครบแค่คนเดียว
ตัดแล้ว
ผมพอดี
กดเทคแวนการ์ดครับ
เกินเกินมาสี่
เอาเด็ก แล้วก็เกณฑ์หนึ่งเข้าโซครับ
หมดตั้นนะ
น่าจะ
ขอลุมสองบอดสองมือสอง
ไปเกิดกันให้หมดซะ
เฮ้ยไปก่อนเลยเหงาจัด
ไอ้เหี้ย ไอ้เกิด
อย่างเกรียน
เข้าไปเดียว
งี้โซเป็นเท่าไหร่ฮะ
เขาบวกไดหนึ่ง
สี่
ไม่ครบ
นี่
อ๋อไม่บวกคีด้วย
โอ้ยโอ้ย
เป็นจัดคนนี้
เพลงนี้เป็นจัดเพลงนี้เป็นจัด
ไม่เป็นได้ไงเมื่อวานแพ้มา
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ไอ้ไอ้ไอ้วิธีนี้ก็คิดตั้งแต่วันแต่ลืมมีอย่างเดียวคือโทเค็นกูอยู่ข้างหน้าแล้ว
ลืมโทเค็นอยู่ข้างๆพอ
มัวแต่คิดไงเฮียเลยสู้ดังไงวะ
มือสองมือหายไปสองใบจากจะลุกฟรี
แค่หนึ่งลูกฟรีไอ้เหี้ยคืออะไร
มือไม่พอ
เฮ้ย มือไม่พอเฉย คนนี้
งี้บอกได้อยู่ปะ
บวกบวก
บอกบวกได้ฮะ
หนึ่งขีดด้วย
แค่นี้วันตีข้างแล้ว
ไม่ทีเดียวเลย มันไม่บวกต่อ
เฮ้ย
เฮ้ยแวนตีข้าง
อืม
มันต่อหกมันต่อหกโซอุ้ยเทนี้
อ๋อเออโซมันสี่
ฮิวพลัง
โอ
โอ้โห
แวน
้ย
สามฮิวแล้ว เอ้ย ไม่บวกได้ปะครับ
บวกได้บวก
บอกได้บอกได้
บวกได้บวกได้
ได้แต่แค่
อ๋อ
เพราะว่า
สองบวกไง
เข้าไม่
ดอกดอก
มัน
พอเข้า
อ๋อถ้า
มันเยอะ
เกี่ยวมัน
ทำได้ถึงจะไอ้นี่
ใช่
ใช่ ถ้าทำได้ถึงจะไม่บวก
ผ่านเลย
เออจั่วการ์ด
อะไรอะ
ไลท์
งงงง
เวด้า
ฟอสวัน
ไอ้ที่นี่หนักว่ะ
รีดโซออกมาก่อน
แล้วจะมาหน้าครบ
อ๋อรีบรีบโซว่ะ
ไอ้เหี้ยจับมาเคาน์เตอร์อย่างว่าอาร์มอนไม่ได้เจอเด็กอื่นตุ๋ยนะไม่เอานะ
โอเคน
เฮ้ย เด็กอื่นก็สู้ได้เหอะคุณ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
สกิล กินโทเค็นตัวหนึ่ง
ครับผม
เฮ้ยเฮียการ์ดฟรี
เตะเข้า
ไหนครับมันนี่อะไรวันนี้มีฟอยล์เหรอ
ต้องกินสอง
กินสองเนี่ย
ซึม
ได้อยู่
หกพันก็ไม่มีต้องมาต่อกัน
ห้าพันบวกหนึ่งพันกูเครียดเฮีย DIY อยู่ใช้ได้ใช้ได้
จริง
ตลกอยู่อันนี้
ถ้าไม่เอาสองพันสองพันเลยอะ
อันนี้ DIY ใช้ได้
ได้ฟอยสองใบ
ห้าพันวงหนึ่งพัน
ไม่เอาไอ้คนนี้มาทำอะไรอ่ะ
ได้กับกำลังเติบโตที่ คันแน่
คาราบาลหนึ่ง หมดประโยชน์แล้วมึงอะไอ้สัส
แล้วกีต้องต้องโบกทำหาอะไรเนี่ย
เออเพื่ออะไรของมัน
แล้วบวกตั้งเยอะทำไม
เจอทางเสียสองไป
บวกตั้งเยอะเอาไปกิน
ตายไปซะ
หาจัด
หมดประโยชน์แล้วมึงอะ
วางตั้งนาน
เพนี้เป็น
เซซิเลียมึง
เฮ้ยมาแล้วเซซิเลียมีเมดหรือเปล่าคุณ
จัดเพนี้เป็นจัด
เจ้ามีหงายแดม
ซาอู
ช่างมันช่างหัวซาอุนไหม
เอ้า
เอาจริงมันพลาดที่ออกนี่
อ้าวไอ้แดงๆไม่ใช่เหรอ
อืม
เพนี้เป็นจัดเพนี้เป็นจัด
ออกไงดีวะเนี่ยมันจับฉากไปทวนด้วย
ตอนนี้มันไลฟ์ได้แล้วใช่ไหม
บวกเสร็จกินเพนี้เป็น
อะไรครับ
มันยากไม่ใช่บล็อกเดียวต่อหรอกมัน
จัด
บอกให้ดูก่อน
จบได้
ใช่
แล้วก็กิน
หาจัด บอกให้รู้ว่า skill อะไรกัน
โอ้โหเผื่อคิดผิดเผื่อคิดผิด
แล้วก็
เพนี้เป็นจัดเพนี้เป็นจัด
จะได้ว่าตัวนี้เก่งด้วย
โอ้โหเก่งเลยเฮียเขา support เอากลับใต้กองสแตนหนึ่งตัวข้างหลังอ่ะ
เห็นเพื่อนโดนสเปรย์แซกไงแดม คนนี้เรียกโทเค็น
โอ้ย
อย่างนี้เลยไอ้สัตว์กูพลาด
เฮ้ยจะไม่ยืนหน้าแล้วว่ะไอ้นี่
โอ้ย
ไม่ยืนหน้าแล้ว
เป็นแอคด้วย
รอดีเรายินหน้า
โจมตีแมกกาดสามไดเพราะว่าสองสองใบที่เรียกเป็นทหารเสือ
โอ้ย
ยี่สิบแปดสามได
นี่
ยี่สิบแปด เข้าเลยครับ
เดี๋ยวได้ฮิวเซซิเลียกดไม่ได้
ฮาเกิน
หลุมเหรอนี่มัน
โอ้ย
ได้อยู่
หลุมเหรอ
โอ้โห สามใบบอร์ด
โอ้ยบอด
หนึ่งทีเดียวนะ
แต่สองโดดมาข้างหลัง
โอ้โห ตัวเดิมเลย
เก่งสัตว์
โคตรเก่ง
ยังไง
เฮีย
ใช้ตึกอ่า
ยังไง คิดบอร์ดดีๆ ยังไง
สิบแปดยี่แปดไม่มีทีบีอยู่แล้วสิบแปดยี่แปด
แล้ว
สามแปด
สามแปดแล้วคนนี้บอกว่าถ้าบูทให้เรียกเกรดสามสั่งโบคีได้
แล้ว
สั่งโบคีเสร็จไปนี้จะบูทเข้าโซ
อันนี้เป็นเท่าไหร่
สามแปดสองคี
สามแปดสองที
สามแปดสองคี
โอ้ย
โอ้เพลงนี้เป็นจัด
ขอสามหมื่นหรือคริเซนติเนลยังไงล่ะ
กาสามหมื่น
นี่
คาร์บาร์
กินล็อก
ตอนหลังก็ไม่สปอย
ไปตายซะ
สอง
วายไลท์ฟอร์สตีแวน
เฮีย
เข้า
ยี่สาม
โอ้เรื่องเหมือนกัน
โซลได้ปะ
ยี่สิบ
เข้า
ใช่นี่
สาม
โซด้วยบูทเสร็จ
เข้าโซด้วย
เยอะอยู่
เอ้าไปเพิ่มโซให้เขา
ที่มันเรื่องผมเรื่องอย่างไอ้เหี้ยที่
เข้ามา
ปาบบอร์ดอะไรขนาดนี้วะ
จบตรงนี้แหละ
โอ้
โอ้ย
ย
ห้าไดบอร์ด
ยังพาได้บอด
ดาเมจอื้อหือผ่านแล้ว
โดนแล้วอาร์มอนตีจากเส้นหนึ่งห้า
หนึ่งขึ้นห้าเช็คคีคีโอ้โห ไปเกิด
เอาหกพอดีด้วยสัส
นี่ไงล่ะไปเพิ่มโซให้เขา
นี่ไง เดี๋ยวกดเทคตัวนี้
เอาถึงด้วยทีนี้
สิบสองโซปะเนี่ย โอ้โห
ก่อนกดอ่า
สิบสอง
ก็หกบวกหกสิบสอง
นี่เทคเกนหนึ่งครับ
โอ้โห
จนหนึ่งขอมือหน่อยฮะ
ขอมือหน่อยฮะ มาขอกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้กูกลัวโขฝนดำ เดี๋ยวกูโดนอีก
ขอมือหน่อยครับ
อันนี้มันมันขอมือจากอะไรวะไอเริ่มต้นอะไรเริ่มต้น
ขอมือหนะครับ
main phase อะ
เกรดหนึ่งสั่งแอปบอกว่าค่าคอคือเอามือเราเข้าโซจั่วเขาเอามือเราเข้าเอาเขาเอามือเข้าโซจั่วเหมือนกัน
เปิดห้าสอง
เขาเขาเอามือเข้าโซไม่ต้องจั่วก็ได้
เอามือ
เออบอกว่าจะจั่วไม่จั่ว
ไม่บังคับจั่วนะ
ก็บังคับจ่อไม่
ก็ได้
อืมไม่ต้องจั่วดิ
บังคับ
ไม่แต่แต่บังคับเอามือเข้าโซนไงแต่ไม่
เออ
อ๋อ
บังคับจั่ว
แต่พี่จั่วไปยังอะ
จั่วเหอะขอร้องละขอร้อง
จั่วแล้วจั่วแล้ว
มันก็ต้องจั่วเหอะไอ้เหี้ยจั่วเหอะ
คือถ้าไม่เด็กใบเดียวอะจั่วเหอะขอร้อง
มือเหลือกี่ใบ
มันการคนแบบเอาไปทำแบบกองหมดป่ะแบบนี้
เก้าใบ เอ้ยสิบใบสิบใบ ฮ่าฮ่า
ใช่ใช่
เดี๋ยวแบบกองบางๆมันไปกดสามทีอะกองเขาหมดตาย
ทิ้งอ่ะ
ไม่
หาจัด
กดสามทีเริ่มรัวๆกองในหมดก่อนฮากว่าเดิมอีก
กดเทควันการ์ดนี่ครับ
โอ้
โอ้โหเพจนี้เป็นจัด เอ้าหกใบพอดีปะเนี่ย
หกใบพอดี
เกินแล้วสิบสองแล้วมั้ง
เอาโอ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยแวนสาม
เนี่ย
ยสามคี
คี
โอ้ย
ได้ control มาเนี่ย
OTK เหมือนอยู่นะ
ขอพีจีหน่อย
หนักอยู่หนักอยู่
พอกาดปุ๊บก็ไม่ตีอ่ะ
โอ้ย
จริง
ระวังมวยน้อง
รับโซครับ
อย่างเกรียน
ไอ้นี่เหรอ
สองสิบสี่
อีกเราดิเราแค่นี้แหละ
ใจเย็น
อืมบวกหมื่น
เฮียเทเรอร์
สิบสามใบ
เดี๋ยวนะ
บวกสองคริอามอน
โอเค ฝั่งนี้แยกเลยเลย
ลงอัลมอนด์ไปอีกตัวหนึ่ง
อามอนพลังเท่าไหร่ละ
มันบวกยังไงนะอามอน
สองบวกทีละหกใบ
อามอนมัน
กูเปิด
สองสี่หกแปดสิบสิบสอง
ซอหกใบบวกหมื่น
ให้มัน
สิบสี่
น่าจะสองหมื่น
สองหมื่น
ตัวนั้นบวกหมื่นปะ
ใช่ที่ไม่นาน
ตอนใช่หกหมื่น
มัน
บวกหมื่น
แบทเทิลเฟสครับ อ่านี้ โซมีหกใบหรือมากกว่าชั้นหนึ่ง
เนี่ยปะโถกล้อง
อันนี้ของเราเสร็จแล้ว
อืม
แยกเลยนับเป็นที่
ได้คีย์มีเหรอวะ
จิ้ม
ทำไมบอกกูหมดวะงง
จิ้มตอนนี้บอกบอกห้าพัน
อันนี้คือบวกได้ยังหรือไม่บวก
ไม่บวกไม่
ไม่
ไม่
บวกเมื่อกี้
บวก
บอกเพราะว่า
ไม่บอกเมื่อกี้
เอาเข้าหก
ทำครบ
ทำครบเมื่อกี้ทำครบหกใบ
อ่ะ วันเปิดก่อนเลยครับ
สามคริ
พีจี
ทำไมกูถูกทุกรอบเลยเนี่ย
ทิ้งอยู่
เป็นได
ถูกไม่พอไหม
คีคอนิเกอร์
โอ้ย
กูไม่ได้ถูเลย
ดีนะดีนะรอดไป
อ่า
ถูกพิกกี้ก็ไม่มีเอ้ยหาเกี้เราก็ไม่มี
คีพลังข้างครับ อันนี้บวกไป
มีแต่โฟตอน
บอกอีกหมื่น
คีคีป่ะล่ะ
เอาอย่างห้าพัน
คีคีให้ให้คีคีให้รู้ว่าเป็นอ่ะการดเป็นอ่ะ
ใช่
โอ้ย
อุ้ยเกือบโคแต่ถ้าก็ไม่ตลกอ่ะ
เส้นห้าเกือบอยู่
เอาอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนยี่สิบสอง
หมื่น
อันนี้
เอออันนั้นบี้ส่งพลังเลย
เดียว
อันนี้
ด้วย
เป็นสามเจ็ด
ขอหมื่นก็
ไม่รู้
เออ
อะไรสามเจ็ดครับ ดูดอัลมอนด์เนี่ย
ไอโดนไอโดนโพสต์ทำลายแล้วอ่ะ
อ้าวคิดไปละ
สองคีย์ป่ะตัวนี้
สองทีครับ
ไอออม
เอาสองที
ไอโดนโพสต์ทำลายแล้ว
แต่ลืมคีอยู่
ปั่นนะเฮ้ย
โอ้เห็นแล้ว
ไอโดนไอโดนอ่ะ
จบลงแล้ว
เราตายเองแล้วเนี่ย
เห็นแล้ว
เป็นไง คิดว่าเราเฮีย
ผมว่าพวกเราโดนยากเว้ย
โอเค
ไม่คือหลังจากนั้นมัน
หลังจากนั้นมันมั่วจริง มันมั่วจริง
ใช่มัน
ได้หรือเปล่า
ไม่ผม
อ๋อ
คนที่ในในกลุ่มผมตรวจหมดแล้วพี่
ไม่มีอะไร
ไม่เป็นไร
แต่ต้องไปหลังจากนั้น
พี่ท็อปเจอวันอังคาร
โอ้โห พี่ท็อปหนักเลยเนี่ย
ตรวจแล้วไม่เป็น
อ่ะ
รอดไง พี่ท็อปนี่สบายอยู่
แต่ถ้าให้ดูอะอาจจะเป็นตอนไปโรงพยาบาลก็ได้ มันไปตรวจโรงพยาบาลบ่อยนี่
อืม ใช่
เห็นที่บอกว่ามันอาการแรกมันไปตรวจเป็นอะไรอักเสบอะ
บ้านหนึ่ง กินตัวเองเปิดสาม
จริงๆโรงพยาบาลแรกเป็นที่ที่อันตรายที่สุด
ถ้าจะเรียกหาเสือเรียกได้สองใบ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ
เฮ้ยเขามาว่ะ
้ย
เซซิเลียอีกแล้ว
เฮ้ย
แซกไงแดม
ไม่จบไม่สิ้นนะเนี่ย
มาอีกแล้วไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้มาอีกแล้ว
โซบัส
มาแล้วมาแล้วปั๊ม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 ให้ดูกัน
โซบัสเทน
มาอีกแล้วสามพันสามพันมาอีกแล้วสามพัน
มาแล้ว
สามพัน
มามามา
มาแล้ว มาแล้ว
สายสายเฮีย
โอ้
ไอ้เหี้ยโคตรฮาตัวนี้ ตัวนี้ฮาสุดเลย
เกิดมาเพื่อตายเหรอ
เก็บฮิว
เออเออฮิวสองใบว่ะ
แล้วก็ฮิวอีกใบเนี่ยนะ เปิดห้า
เปิดห้า
ดูดิยังจะได้พวกนี้
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เฮ้ย
มาอีกแล้ว
ได้พวกนี้อย่างเงี้ย
โอ้โห
กดโซ
มา
โอ้โห
เล่นไง
สองตัวเลยไอ้เหี้ย
กดโซเล่น มันโซวานแล้วไม่คอได้ใช่ไหม
ได้
ก็ปล่อยนี่นับไงครับดู
หรือคอทับมันอะไรเงี้ย
ไม่ก็ให้แยกกัน
พอทับมันได้เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ได้พอลงแถวเดียวกันเธอนี้ได้บวกหนึ่ง
ถ้าขึ้นขึ้นมาสามมันจะไม่ได้ไปหลุม
กูขำมาอีกแล้ว มาสองตัวเลยทีนี้
ไม่กดกดกดตัวซ้ายก่อนเนี่ยบวกสามบวกสามพันแล้วกดตัวเองไอ้เหี้ยตาย
รีโซ
เพลงนี้เป็นจัด
สามพันโซวาหนึ่ง
เขาจะได้ฮิววะเนี่ย
ไม่เจอด้วยนะ
ไปไป
ต้องบวก
เราทำยากไหมหรือยก
เฮ้ยเฮ้ยโทเค็นอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
แล้วนะไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โท
นี่ไอ้นี่
เฮ้ย
เค็นอยู่ข้างหน้าอีกแล้ว
ไอ้นี่โทเค็นอยู่ข้างหน้าอีกแล้วนะ
ยังไงยังไง
กูอยากรู้ว่าไอซีมันมีที่
เอา เพลงนี้เป็นจัด
ไว้ก่อนเลยค่อยคิด
เดี๋ยว
เดี๋ยวลืม
เพลงนี้เป็นจัด
แต่ในช็อปมันมีไง
ยี่สิบสามสามได้
นี่สามไร
อุ้ยสามได้อ่ะ
ฮะ
ฮิวที่เก็บ
โหถ้ามันติดถ้ามัน
มั่วอย่างแล้ว
ไป
ทำติดทุก turn นี่มันโหดอยู่นะเนี่ย
ผมว่า
เก้า
มันมือฟรีมือบวกห้าบวกห้าอย่างเงี้ย
มาอยู่
ผมขอดู trigger ที่ออกมาได้ไหม
เมื่อกี้เก็บฮิวไปสองใบ
ยังไม่มีไม่มี
ใช่
ในหลุมไม่มีแล้ว
มึงจะให้กูเล่นกี่คน
โอ้ย
ในดำมีคีย์
ในดำคลีไปหนึ่ง
ไม่แต่ที่ออมดูไทำลาย
หนึ่งใบ ในโซมีคีย์หนึ่งใบ
หลังหลังจากมันหลังจากวันอาทิตย์อะมันเยอะเว้ยมันแบบมันไปเขาเรียกอะไรวะไปโปเกมอนไปไป
โอ้ยคีบาน อันนี้มันคีเดียวใช่ไหม
คีย์เดียวแต่สามได้
หลายที่อะ
สามได้อะ
อืมมันจะมันดูยากเหรอ
ผมว่าเราโอกาสติดยากเพราะว่าตอนแรกมันอยู่บ้านเรื่อยๆเว้ยมันอยู่บ้านก่อนแล้วมันค่อยมานี่
ข้างนี้ตีเท่าไหร่
สามสามเอ้ยสามแปด
อืม
แล้วมึงเป็นปะวะ
กูโอ
เฮ้ย
มึงโออะไร
โอเวอร์เดรส
นี่ตียี่ยี่สาม
อ๋อ
อ้าว
มึงโออะไร
พูดใส่คิ้วด้วยนะ
อ๋อ
มึงโอ
แล้วว่าคุยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อคุยโควิดอีก
ไม่กูบอกว่ามึงเป็นอะไร
ไม่ป้องกันยังไงล่ะ
แล้วมึงเป็นปะวะ
ไม่กล้าเหรอ
ไม่กล้านะ
ถึงเวลาแล้ว ไอ้ฟ้อง
ไอ้นี่เบต้า
ฮิวเอ
เอ้ย
อฮิวที่เก็บไปกว่าจะได้
แล้วก็ฮีอีกใบวะ
ใช่ปะวะ
ขี่ไป
นี้กะจะเล่นกันกี่เทอมครับเนี่ยเฮ้ย
นั่นดิหิวกันไม่พัก
โอ้ย
สี่หมื่นแปด
มาแล้ว
โหเฮียแรงจัด
โหย คลีเดียวตัวนี้
กดเคาน์เตอร์บาร์มา โดดมาเปิดอีก
แวนสามสาม
ทำไมดูเนโอได้เปรียบวะ
ถ้ามันเปิดเจออีกรอบมัน
ไม่มีซีบีแล้ว
นั่นดิ
ไม่มี
ธรรมดาไม่น่ามา
กดขึ้นมาก็กดไม่ได้ละ
มันกดเซซิเลียสอง turn บวกห้าตลอด
อันนั้นคีย์เดียว
เออ
มันโหดตรงนี้แหละ
เข้า
ธรรมดามันไม่น่ามาไป
คือถ้ามันไม่เจอมันซึมอยู่แล้ว
ฟอนต์ไหน โอ้ยฟอนต์แวนว่ะสาม
รอก่อนรอก่อน
ที่มาปะ
หมื่นสามเออ ล็อกด้วยคุณ
ไม่อันนี้เป็นรีธรรมดาพี่งงๆไม่มีเช็ค
มีเรียกอะไรอีกไหม
ไม่มีละสามสามเปล่าเปล่า
เป็นรีบวก
พีจีครับ
นี่ฮิวฮิวไม่ได้แล้ว
อ๋อคือ
มันเริ่ม
เอ้ยสองหมื่นว่ะฮิว
มันเริ่มทำรีไอแลแล้วไงพี่
อันล็อก
หายแล้ว
ไม่หมด
เอ้าตายดิ
ก็เทิร์นจั่ว
โดนกัสคิว
เส้นสองใจเย็นเส้นสอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนึ่ง
ตายเลยปะ
โอ้เขายืนสองจะตายไงเนี่ยโซมีเท่าไหร่ครับ
เอ๊ะ
หกสิบสองพอดี
โอ้
โอ้ย
ยกดเอามาอีกทีเป็นสิบแปด
กดอีกทีเป็นเท่าไหร่นะ
ตีทีเดียวสี่คิ
กดกดอีกทีขาดใบนี้เป็นโทเค็นนะ
โอ้ย
ก็นี่ไงเดี๋ยวผมเติมให้
เออว่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
ทำไม
เอาไปก่อนเลยเนี่ยมา
เฮีย
นี่
เฮ้ย
ฮาวะอุ้ยเจอดาร์คคอนโทรล
ผมขอเน้นบวกพลังก่อนแล้วกัน
เมื่อไหร่กองหมดว่า
คาร์บานหนึ่งชาร์จสาม
ดาร์กมันรีกองได้ปะ
ที่นี่แพงปะ
ไม่มี
ไม่มี
โอ้ยได้จั่วอะ
อุ้ยไม่จ่อยเหรอเนี่ย
สไตล์เวลาเมาส์
ก็เย็น
พรีเมียม
ถูกกว่าพาร์ทเนอร์มาได้
ผมว่าใส่สไตล์เซซิเลียเปิดเจ็ดเรียกสอง
โอ้ยอย่าเลยขอร้อง
เอาผมเปิดลึกไงมีโอกาสเจอ
ก็เทคมันกาครับผม มาหลุมสองมือสองเลียสอง
โอ้กูเครียด หลุมไปก่อนแล้วกัน
สิบสองสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสามตอนนี้มันบอกไปสามหมื่น
อันนี้ใบหนึ่ง
เบนเมาส์
โอ้โห
สี่หมื่นแปด
เก็บ trigger กลับเข้ากองทั้งหมดเบนเมาส์
ดีเลย
ก็ลงข้าง
เกรดศูนย์
โอเคศูนย์มาเก็บฮิวเกรดสามไม่ได้สินะ
มันจะเป็น สามรอบตัว
เออ ใช่
เฮ้ย ถ้าถ้าจะเล่นดาวผีไม่เอาก็ต้องใส่ฮิวเกรดศูนย์สินะเพื่อเก็บ
ตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้วนะ
แต่เกรดสามมันเอาไปทิ้งสไตร์
ใช่
สิบน่าจะ
ได้นี่
เฮ้ย
หก
แต่เราก็มีคีย์ทิ้งตายแล้วนะ
สิบแปดพอดี
สิบแปดพอดี
โอ้ย
มันเกินไปไหม
ตีทีละสี่คิ
คอนโทรลไง
ไม่มีบีจี
ตัวที่ซ้ำอ่ะ
เชื่อ
นะเนี่ย
มันเกินอยู่แล้วล่ะ
มั่นในฮิวในกองหรือเปล่าไอ้ฟอง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ที่มันหน่อยตัวกันเยอะนะ
นะผมนับตัวก่อนสี่หก
ไม่มีกันเล็ดเลย
ไม่นาน
แปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปด
ตีอย่างนั้นอะ
แบบพังบอร์ดได้แล้วก็ตีสี่คิอะไม่เหมือนกันเลยเวอร์
ยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสาม battle phase ครับ skill อันนี้ชาร์จหนึ่ง
มันเฉยๆอะ
ไอ้
อ่า
หานิว
ไม่ใช่ปอกต่อ
จิ้มตัวนี้บอกว่าพันเทคอ่า
มีวันสุดท้ายหมดแล้ว
มันบวกอีกหมื่นหนึ่งเพราะว่ามันเป็นยี่สิบสี่
บ้าปะวะ
อุ้ยเล่นดี
นี้เป็นสองหมื่น
ไม่มีพีจีนี่คือน่าจะไปหวัน
ตี
ขอ PG หน่อยครับ ขอ PG หน่อยครับ
พี่จี
โอ้ย
นี่
ไอ้นี่เธอหน้ามันบนพีจีหาอยู่
อุ้ย
เดี๋ยวนะ มือเหลือกี่ใบนะ
ไม่มีสี่ใบ
เฮ้ยเอาว่าน่าจะรอดแล้วมั้งคิให้เลนนี้ครับผม พลังให้เลนนี้
เจทีเรียพูดหรือว่าที่เลนนี้พลังเลนนี้
ใช่ครับอ่านี้ตีกัน เป็นสามสองสองคีครับ
อันนี้น่าจะพาร์ทเนอร์
มันบวกสองหมื่นอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
สาม
ก็บอกหนึ่ง
ใช่พาร์ทเนอร์
สามสาม
นี
อุ้ยฮิวสองหมื่นว่ะ
่
ซีเด
เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้มันบอกสองหมื่นมัน
สามสอง
อ๋อถูกแล้ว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 
ใช่ใช่เพราะว่าพลังเลน
อ่ะ
พลังหนึ่ง
นี้ไว้
ใช่ใช่มือเหลือกี่ใบนะ
เอง สามใบเลย
เดี๋ยวนะซื้อก่อนนับเด็กแล้วหนึ่ง
เราผมจัดแล้วผมจะไปเล่นกับใครเนี่ย
มีคนเล่นด้วยเหรอตอนเนี้ยต้องแข่งอย่างเดียวเดือนหน้ารับบัฟรางวัลละ
นับดอก่อนเฮ้ย
เหลือแข่งรอบเดียวต่อเดือนรับบัฟรางวัลเป็นที่หนึ่งสองสามสี่
อันเนี้ยนะ
ใช่การเนี้ยคือปรับไปเหลือรอบเดียวเพิ่มรางวัลเอาเพราะตอนนี้มันมีแค่นี้พอมันไม่น่าเล่นเหมือนกันนะ
อ่านี่ตีครับ
หนึ่งแดม
ไม่ใช่
ใช่หนึ่งดำ
สูบนะ
สูบ สูบเป็นหลังเลยครับ
โอ้ซาอุน
ผ่านแล้วครับ
ถ้าเซนจั่ว
แวนตีได้ไหมนะฮิว
อ๋อหมายถึงเดือนหน้าใช่ไหมเริ่มต้นเดือนหน้า
เดือนหน้า
มือกี่ใบอะ
จั่วตี
หน้า
สองสี่
ทิศหน้าเลย
ถ้ากองจะเหลือหนึ่งพอดี
หกแปด ใช่ เอ๊ะ
สิบใบ
กูง่วงว่ะ
รอดได้ไหมเนี่ย
มึงเป็นหรือเปล่า
ซีซีเรียมาออกอยู่กี่ใบนะครับ
กูเป็นเหมือนกัน
ตอนนี้หนึ่ง
อ่าฮะ
ตอนนี้น่าจะมีคลิปไปพิเศษนะ
อืม
สอง
ได้ดรอปมีอีกนะ
มันก็มีมันมีจริงๆนะเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ในเว็บนะเนี่ย
ระดับมีหนึ่งสาม
ในแดมไม่มีใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
ไม่มี
โอเค
ไม่มี
แม่ง
ถ้าเปิดเจออีกนี่อย่างเท่
โอ้โห
แต่แดมไม่พอ
แต่ไม่พอแต่ไม่พอ
ใช่
ต้องเปิดได้ไงแดมด้วยนะ
มือเท่าไหร่นะ
แต่นี่มันมีมีห้าสองใบ
มือมีแปด
ต้องตรงนี้แล้วสินะ
เฮ้ย
ตั้งแต่สอง
ห้าเวฟยังไงล่ะ
ไม่เป็นหนึ่งให้หนึ่ง
เฮ้ย
แรสาม
ไม่ไลท์
นี
นานี้
่
จบละ ไม่ได้
เอาลงไปให้ซาอุนแดกก่อน
ก็
ต้องทิปแรสอง
ผ่านเสือ
โอ้โหโซนพัด
รวยโซจังเนาะ
เอาวะ
เปิดสามเรียกหนึ่ง
เป็นว่าไอ้จีบีแต่ไม่ที่มันไฟกว่าเยนเองเหรอวะ
ใช่ มันมันออกง่ายพี่
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
เราซวยหรือเปล่าที่ออกคน
ที่เหลือใต้กล่อง
แต่มันก็มีแพทเทิร์นแล้วมั้งก็อยู่มั่วละอันนี้มั่วละ
ตีไม่เข้า
หรือไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
โอ้โห
เอามันมันไม่น่าเห็นเลยมันต้องเห็นนี่แล้วไอ้ที่กูเห็นเรา
ไปเลย
เอ๊ะหรือว่านอนแล้ว
หยิบหมดแล้ว
อันนี้ตีเข้าแล้วเนาะ
เนี่ย
โอ้โห
มันต่างจากคนอื่นนะ
หมื่นสาม
เท่าไหร่สองตัวนี้
หรือเปล่า
สองสามหมื่นสามกลางสามหมื่นสาม
โอ้แรงอยู่นะ ทำเป็นเล่น
มันมีกี่เวฟอะ
ไม่ไรใหม่ครับ
ไม่
ก็
เคลียร์ขยะ
ใช้
แสดง
ห้า
ตัวนี้แทน
ว่าเซซิเลียน่าจะหมด
เวฟหนึ่งสองสามอันนี้
เริ่มเยอะแล้วมัน
เหลือใบหนึ่ง
ความหนึ่งกินสอง
ไม่ไม่กล้าเสี่ยง
เข้า
เปิดห้าเรียกสอง
ไม่กล้าเสี่ยง
เหลือใบเดียว
มาตี
ไม่กล้าเสี่ยง
มันจะกลายเป็นห้า
อันนี้ก็ตีห้า
อะไรหาไม่เจ
เวฟเนาะ
เวฟเดือดเดือดกว่ามั้ง
อสิ
ไม่ได้แก้เลยมัน
แดมไม่พอด้วยปะ
เออว่ะมันใช้สองแดม ต้องเปิดเจอทั้งเซซิเลียทั้งไอตัวไงแดมเครียดอยู่
มันต้องไม่เงียบเลยไม่ให้ไอ้ตัว
ตึงเกินตึงเกิน
ไอ้ใบนี้มันบังคับเปล่าอะตอนลงมา
ไม่ทำคอมไม่ได้ ให้
บังคับชาร์จป่ะอ่านลอง
เดี๋ยวมันไม่ฟิกไงมันตุ่ม
ไม่ชัวร์เหมือนกัน
นั่นนะ
ไอออมอ่านให้เพื่อนดิ
ใช่ไอ้เกรดสองตอนเนี้ยครับ
มันลงมันลงรีลงกาดก็ได้เหรอ
ไม่ไม่ไม่จะลงเรียนไปเป็นตัวตีได้เพราะมันบวกหมื่นไง
เปิดปวดลงคอ ปากแก
บังคับว่าชาร์จอะเหมือนบังคับ
กล่องนั้นอยู่ไหน
อะไรอะพี่
กูฝากไว้ให้แกแล้ว
มัน
อะไรวะ มัน
ฉีก
ไม่มี
ออกมาสาม
มาซองแรกถุงทอง
คำว่าสามารถ
ฉีกมาซองแรกดิ
ไม่มีคำว่าสามารถ
ก็น่าจะบังคับ
ลองลองเปิดใน
ก็
งั้นเดี๋ยวผม
กาดมา
วิธีนะ
ช่วยแกะ
สามหมื่นสาม
โอ้โหย
เฮ้ยอะไรมาแรก
โอ้ย
มันแค่บอกว่าลงมาโซชาร์จหนึ่งอะ
ทำไมกูไม่ลงมาให้หมดเลยวะ
เนี่ยคิวออกมาเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ฮิวหมดแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิด
หกโมเม
ลงมาโซชาร์จหนึ่งว่าถ้าจะไม่ผิด
โอ้ยแม่
นี่สอง
มันเหี้ยอะไรเนี่ย
เปิดแล้วมั้ง
สาม เฮ้ยสี่ครบละ สามสามเนาะ
กูเก็บไว้ทำไมวะ
นั่นดิ
สองห้า
เก็บไปก็โดนเอาเข้าโซ่อยู่ดี
อ๋อบังคับชาร์จ
อืมจริง
เออก็ว่าอยู่ เอาเอาอดแล้ว เอาอด เอา
อืม ไม่เจออยู่แล้วละ
พังละเดม
ไม่ไม่มีแดมอยู่แล้ว
ดีอยู่มันเปิดได้ใบแซกไม่ใช่เหรอ
ปลาลงมาเป็นเท่าไหร่บ้างครับ
อันนี้เดี๋ยวเลขโทเค็นทับเป็นสิบสาม อันนี้ยี่สิบแปด
สามยี่แปดโอ้ยขาดพันเดียว
อุดมสมบูรณ์
ในกองอ่ะ
คีที่คอนเต็มเด็กเลยครับ
ปวดตอน
ทิกเกอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สามแปดเนาะ
เนี่ย ปล่อยไง
ปล่อย
เจ็ดไอ้กลางสามสาม
โอ้ ยโดนแดดอย่างเงี้ย
อ๋อสามสาม
สู้กันเหมือนเรียงกองเอาไว้ฮาจัด
โอ้โห
สี่สามครับ ได้เดียว เรียบร้อย
โอ้โหย
เอือ เอือ
ไม่ได้เลยใช่ไหม
normal unit สองใบยังไงล่ะ
ไม่ได้เลยเลย
จบกันไปครับ โอ้โห เกือบครึ่งชั่วโมง
ใช่เหรอ เออใช่เหรอ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดนาที
แข่งกันได้ฮิวไหม